Ewa me sotang e kang samayang ขวานาราณสิยังมิหาฤทิอิสิปตะเนยตรัตตะโคภาขวาปัญจวากิเยปิโคอาแมนเตสิทเวเมพิกเวจะปะปะทิเตนนาเสวิตาพายโยจายังตาเมสุกา การแลการนโยกอหินคามอปต ฌานิโกอานาริโยทัสสานิโตโยจายังอัตติลัมมธาโนโยโคโดอานาริโยอานาทัสสานิโตเอเตเตเตปเวเอเตอโนปะคามามาสิมาปฏิปทาตถาคเตนะอติสัมพุทธา

อนทายเนปานายสังวาตติอายเมวะอริโยอาทังทิโกมาโกสซยติทังสัมมาจิติสัมมาสัมกับตสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ayam kosame kawe maji ma patipata tatakate ta na abisampu ta jaku karani ya nakarani upasamaya apinya ya sampu tayani panayasangwa tatikutangku panapi kawe dukang ariya sajang jati pituka อาจจราปิโตะมระนามติโตขังโสกปริเทวทุกตมานาสุปาน ปิตุขาปิเยหิสัมปโยโคนุโคปิเยหิเวปรโยโคนุโคยัมปิชังนลปฏิตามปิตุขัสันติเตนะปัญจุปนานขนทานุกขาอีตังโคปนาิขเวทุกนสมุทโยอนิยสัจังยายังฐานกโน อพวิการนานิราคัสะกะตาตราตตาตราพินันติเนสสยะทิทางกามตันหาวตันหาวิภวตันหาอีทางโคปนาพิเกเวโุคลินโร Arya sajahang yoasan yewatan ha ase sawwin raani Ro tak ko batineskom mod anakan lao ilanggopatpi kewedogani Ro kaminingpatipat Arinya ังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโาอาชีวะสั สติสัมมาสัมปันธุคังอริยสัจจันติเมพิคะเวโปเปนานโนสุเตสุธรรมเดสุจักขงอุทปาติญาณอุทปาติปัญญาอุทปาติเมชาอุทปาติอาโลโกอุทตปัตตังโคปนิทางโดคังอริยสัจจปนปริญญายัญ ติเมภิกขเวโปเพอนโนสตเตสุธรรมเมสุจักโงฏตปาติญานังฏตปาติปัญญาฏฐปาติวิชารฏตปาติอาโลโกฏฐปาติสังโฆปนิทังโกขังอริยสัจตันริญญาตันติเมภิคขเวโปเพอนโนสตเตสุธรรมเมสุจา

โลโกอุตปาทิตังโกปณิธานโตขัสสะมุทโยอนิยสัจจังปหาตับพันติเมพิกเทเวปุเพอนันโนสุเตสุตามเนสุจักุงอุตตปาทิญาณงอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชชาอุตปาติอโลโกอุตปาทิตังโกปณิธานโตขัสสะมุทโย Ariasa chẳng tay chẳng tìm cave bóp bay ana nó sotes <coughs> sotameso chako uda bay đi ana uda đi cháu uda bay đi ana loco uda bay đi yang aku uda dapatang uda dapat panjang bisa uda dapat aoko utapati tanggo Bali tanggo kanenrada ที่เมปิกาเวปุเปอานาโนสุเตสุธรรมเมสุจักโกุทตปาทิ่ญาณังอุตตปาทิปัญญาุตตปาทิวิชาุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปานิตังโตตานิโรโต จังสาจิกาตันติเมพิกเวโปเตอนาโนสุเตสุตามเมสุจักุงอุตตปาธิญานังอุตตปาธิปัญญาุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลโกุตตปาธิอิทังโตกานิโรธาคามิเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวโปเตอนาโนสุเตสุธาม เมสชาโคุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาุตตปาติวิชาอุตตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโคปนิังโลกันิโรธกามิปปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาปนติเมภิกขเวโกเบอนานุตสุธามเมสจาโคุตตปาติญาณังอุตต Udapati panjang, udapati wicak, Udapati aloko, udapati tangko, Udapati tangko, galing rosak, Udapati hamili, ตันติเมพิเขเวโปเทอนันโนสุดเตสุดามเมสุจาโคุตตปาปิยาณงมุตตปาปิปัญญาอุตตปาปิวิชฌาอุตตปาปิอโลโกอุตตปาปิยาวะเกวันจามเมเขเวเมสุจัตโตสุอริยสัจเตสุเอวันติปับริวัตตังทวาทัสาการังยถา ตูตังยานัธาสนาโนสุอโหสิเนวตาวาหังพิเกเวสเดวเกโรเกสมาระเกสพรมะเกสมานาปามนยปัจจายาสเดวมโนสายานโนตรรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุธโธปัจจัน สิงหะตอจะขอเมพีเข้าเมสุจตโตสุอริยสัจเจโซเอวันติปริวัตตังตวาสสาคารยตาภูตังยานาทัสนาโสวิสดทังอโหสิอัฐังทิเขเวสเดวะเกโลเกสัมมาระเฑสัพพะมะเกสาสมาณปรมนิยาปชายสเต วมโนสายอนุตตรงสัมมาสัมพธทิ้ง โกปัญจัญญาสิงญานันจะปนัมเมธาสนัาโมตปาติอโกปาเมวิโมติอิยมันติมานาติปุนาปวติอิทัมโมตะปะคะวาอาตมนาปัญจวาคิยาภิกโผภะคะวะตมสิตังอภินันตมสเมงจะปัณณว่ยากรณาสเมง พันยมาเนยาสมโตกุณฑันญาสเวรชังเีตมรังธรรมาจากกุฏิปาัิยังจริสัมมุตยธรรมมังสามตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจะพระวตาธรรมมาจากเกม เทวาสาธมโนสาววสงเอตัมภคะวตาภารณนสียังอิสิปตตะเนมิฆทานนุตตะรังดามะจักกางประวัติตังอาปฏิวัติยังสมณเนวาปรามณะนาวเทเวนาวามาเรมมนาวาเกนจิวาโลกสเมนต lấy cứ nước quả